มีในแบบเรียนนะเป็นเทคนิค เยอะลากอยากรู้ว่าหมู่ไหนดู14เกิน8อยู่เท่าไหร่ เกิน8อยู่6ให้เอา6ไปบวกกับ2แสดงว่าอยู่หมู่ 8B คาบที่1 2 3 4เขียนไหมครับต่อไปครับ copper ครับ copper 29จัดเป็น2 8 19แสดงว่า ตกระหว่าง11ถึง20ต้องเป็นธาตุ transition หมู่ B เพราะฉะนั้นต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ1ตรงนี้จึงเป็น18เราก็ดูว่า18เกิน8เท่าไหร่10 10ไปบวกกับ1ก็11 11ก็ต้องอยู่ในหมู่ 1B คาบที่1 2 3 4เพราะธาตุหมู่ B เริ่มแต่ 3B 4B 5B 6B 7B 8B 8B มี3ธาตุนะรวมได้8หมู่8รวมแล้วได้9หมู่8รวมได้10หมู่8รวมได้11หมู่ 1B 12อยู่หมู่ 2B ต่อไปสารหนูครับ33 2 8 18 5สบายหมู่ A เพราะจัดแล้วไม่ได้สิ้นสุดที่11ถึง20แสดงว่าหมู่ 5A คาบที่4ทันไหม5หมู่ A เพราะไม่ได้ตก11ถึง20คาบที่1 2 3 4เคลียร์นะต่อไปครับ แบเรียม2 8 18 28แสดงว่าไม่ได้ตก11ถึง20ต้องเป็นธาตุหมู่ A เอา10 28มาแบ่ง18 8 2ก็เป็น28ท่านะแสดงว่าเป็นธาตุหมู่ 2A คาบที่1 2 3 4 5 6เมื่อรู้การจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วต้องรู้การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยข้อสอบออกทุกครั้งที่อิเล็กตรอนโคจรอยู่ในระดับพลังงานหลักเรียกว่าชั้น โคจรอยู่ในระดับพลังงานย่อยเราเรียกว่าออร์บิทัล1ออร์บิทัลมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน2ตัว นี่รู้แล้วรู้แน่รู้แน่ ระดับพลังงานย่อยมีกี่ระดับ infinity ระดับ ขณะนี้พบ 4 ระดับคือ S sharp เห็นคมชัด P principal เห็นเป็นวงหลัก D diffuse บางวงก็ผ้า และ F fundamental ถ้าพบต่อไปอาจจะเป็น G เป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่1ออร์บิตอลมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน2ตัว เพราะนั้น2คูณ1ได้2 2คูณ3ได้6 2คูณ5ได้10 2คูณ7 14นักเรียนครับโน้ตไว้เลยตรงนี้เป็นอนุกรมเลขคณิต เพราะนั้น1 3 5 7ต่อไปต้องเป็น9เห็นไหมข้อสอบแพทเดือนกรกฎาออก G G ตรงนี้ต้องเป็น9ต่อไปต้องการจัดเรียงตอนในระดับพลังงานย่อยเขียนสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 1s2 1 นี่คือบอกระดับพลังงานหลัก K S บอกระดับพลังงานย่อยครับ แทนออร์บิตอลสัญลักษณ์แทนออร์บิตอล ทันไหม2แทนจำนวนอิเล็กตรอนในออร์บิตอล ทันปะครับ ต่อไปครับ ถ้าเป็นเขียน 3p กำลัง 6 แสดงว่า K L M ระดับพลังงานหลัก M ระดับพลังงานย่อยคือ P ออร์บิตอล มีอิเล็กตรอนได้เต็มที่เลย6ตัว ทันนะครับ ต่อไปครับ D ล่ะครับ 5 คืออะไร K L M N O เห็นไหม ออร์บิตอล D มีอิเล็กตรอน 10 ครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนครับตรงนี้ต้องดูให้ดี ถ้ามีอิเล็กตรอนเดียวเป็นพาราแมกนี